เอ้ยไอ้น้องต้นอ่อน
ครับผม
เดี๋ยวครูจะให้เองอ่ะ ไปแข่ง ตอบปัญหาคณิตศาสตร์นะ
ได้ครับครู
เพราะว่าครูเห็นเนี่ยความสามารถเองเหลือล้น
ขอบคุณครับ
เออโอเค
รีบอ่านหนังสือดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปสอบ
โอเคครับนักเรียนพร้อมกันครับ โอเค ต่อไปจะเป็นการสอบคัดเลือกระดับประเทศนะครับเพื่อไปสู่ระดับนานาชาติ โอเค โดยผมจะชี้แจงนะครับ ก็คือมีข้อสอบทั้งหมดหกข้อ ข้อละสองนาที ผมคิดว่าทุกคนคงพร้อมกันหมดแล้วนะครับ โอเคครับไปที่ข้อแรกครับ
โอ้ย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์ ถูกไหมครับ
ต่อไปครับข้อสองครับ
แดงไหมไม่น้ำส้มไม่ใช่น้ำแดงไม่หรอ
โอ้โหน้องต้นอ่อนเร็วมากครับ ต่อไปครับข้อที่สามครับ
ไอ้กงอยู่คนเก่านะนิวอะ นิวจัดปรับใส่ชุดสูท
เดี๋ยวอาจารย์
เออว่ะให้นิวแต่
อื้อหือข้อสี่ครับ น้องต้นอ่อนนี่มาไวมากนะผมว่าน่าจะแชมป์นะครับ
รอรอไอ้พลอยถ่ายคลิปนี่แหละประเด็นอ่ะ
เชฟแบ่งฝ่าย
ทำไม
ทำไมต้องใส่เสื้อด้วย
เสร็จแล้วเว้ย
โอ้โหน้องต้นอ่อน เอาแชมป์แล้วนะครับเนี่ย ข้อห้าแล้วนะครับเนี่ย ต่อไปครับ
นิ้งเป็นคนอัดคลิปเสียงแค่ส่งเสียงให้กูเฉยได้ป่ะเออเอออย่างนี้ก็อัดที่บ้านก็น่าจะดีกว่าเอาล่ะกลับบ้านเลยก็ได้ตอนเนี้ย
สงสารว่า
เออกูสงสาร
เราตั้งนาน
เดี๋ยว
ต้องนอนแล้วแหละจริงๆนะ
ต่อไปครับข้อสุดท้าย ถือว่าน้องต้นอ่อนนี่ top form จริงๆนะครับเนี่ย
ไม่ไหวแล้วแบตแบตแบตกาหมด
เฮ้ยมึงเปลี่ยนได้มึงเปลี่ยนมึงหมด
เดี๋ยวอาจารย์ถูกไหมครับ
ไม่ติดแล้ว
เย้ถูกเลยเว้ย
ก็กลับไปเขียนเลยมึง เดี๋ยวกูทำอันนี้ให้มึง
ครับ ต่อไปจะเป็นพิธีการมอบรางวัลครับ ผู้ชนะก็คือน้องต้นอ่อนครับ น้องต้นอ่อนมาครับ นี่ครับรางวัลครับ โอ้โห เก่งตอนนี้ต่อต่อไปนะครับลูกนะ
ขอบคุณครับ เชี่ยนี่กูฝันแล้วเนี่ย กี่โมงวะเชี่ยแปดโมงครึ่ง
Oh my god, bro. Oh, hell.